สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะ วันนี้ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับว่าเราเพิ่มมูลค่าเพิ่มของไม้ ที่เรามองไม่มีค่าเนี่ยครับ เราก็จะใช้ตัวมันนี่เป็นฝา นะรอยต่อรอยอะไรเนี่ยก็คือตัวของเขานะ เราก็จะใช้ เซาะเข้าไปใช้เราเดอร์ช่วยนะฮะ แต่ง ให้มันดูกลมกลืนกันนะให้มันเสมอให้มันได้ฉาก นะฮะ อันนี้เราจะขายได้ถึงสองร้อยบาท นะฮะเราไม่ต้องไปลงเออ น้ำมันอะไรครับเพราะเจ้าของก็สั่งเอาธรรมชาติพวกที่ชอบงานศิลป์นี่เขาบอกไม่เอาพวกที่ไปเคลือบผิดธรรมชาติก็ไม่เอา นะผมก็เลยมาให้นำเรียนว่าเป็นตัวอย่างว่าเนี่ย ของที่เรามองมองข้ามไปว่าอันนี้ก็คือเศษขอนไม้หรืออะไรเนี่ยมันมันสามารถ ทำรายได้ให้เราได้นะแล้วมุมนี้เราก็ใช้ สกรูยึดแล้วเอาผิวผิวไม้ของเขาเนี่ยที่เศษเนี่ยแต่งเข้าไป นะใช้กาวปิด นะ เนี่ยเขาจะมองไม่ออกอะนะฮะมันก็เป็นฝา สามารถจะใส่ อะไรของที่มี ที่เราหาที่วางตำแหน่งยากเนี่ยเราจะใส่ไว้พวกกุญแจรถกุญแจบ้าน หรือนาฬิกาอะไรเนี่ยของ ที่มันที่เรา ลืมไว้บ่อยๆพวกพวกนาฬิกาพวกปากกาพวกกุญแจรถกุญแจบ้านเนี่ยไว้ในนี้ นะ เราไปทำงานเราก็เปิดออกถึงเราก็เก็บ ดังนั้นมันเป็นไม้ตัวเดียวกัน นะฮะซึ่งอันเนี้ยผมจะพยายามดัดแปลงเป็นโคมไฟ อ่าที่เพราะว่ามีพวกสั่งทำเนี่ยจะใช้ไม้พวกนี้ทำโคมไฟพวกโลหะเขาไม่เอา นะซึ่งซึ่งมีมีมีออเดอร์มาหลายหลายรายแล้วครับ ผมก็ได้นำเรียนสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ว่า มันเป็นมูลค่าเพิ่มได้ เราทำขึ้นมาเนี่ยนะไม้ท่อนหนึ่งเนี่ย เราสามารถทำเงินได้เป็นพันนะครับ ซึ่งยาวไม่เท่าไหร่เราก็จะตัด อันนี้ก็คือตัวตัวไม้จริงเขาเลยนะไม่ได้ไปต่อนะตัวนี้ ตัวเนื้อไม้จริงเขาเลยครับ แต่ข้างในนี่เราเซาะใช้เราเดอร์ช่วยกันเซาะออกมานะเซาะแล้วก็อยู่ในตำแหน่งเส้นกว่าเส้นกว่าล้อมไปหมดเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเผื่อมีลายหรือว่าอะไรเราก็เว้นห่างนิดนึง เพราะไม่งั้นมันความแข็งแรงเนี่ย จะจะไม่ค่อยมีเราก็จะหลบ แต่ส่วนเฉลี่ยก็ประมาณ เซนสองมิล ฮะเซนสองมิลสามมิลนี่แหละครับ สิ่งที่เป็นประโยชน์เราเนี่ยครับมันเป็นมูลค่าเพิ่มได้ แล้วก็ คนที่เขา ชอบงานศิลป์แต่ว่าเป็นงานประดิษฐ์ด้วยมือเนี่ยเขาก็สนใจครับ สั่งเข้ามาทำเราก็มีรายได้ครับ สวัสดีครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ